เราอยู่ใน ตำแหน่งตรงนี้ทำงานให้ดีสานต่อสิ่งต่างเหล่านี้แล้วก็พร้อมจะส่งต่อใครก็ได้ที่เข้ามาทางการเมืองนะจ๊ะ
ส่วนที่สำคัญ นะครับคือเรื่องของการตัดเสบียงนะคดีค้างเก่าเยอะแยะเลยจำนำข้าวเอ้ยคดีเยอะแยะ กองตะไทยอยู่ที่ปปช.กองตะไทยอยู่ที่ศาล นะครับก็ลองพิจารณาดูถ้าพิจารณาชัดเจนแล้วนะครับค่อยมาเดิน นะครับถ้าไม่ชัดเจนไม่แม่นยำเดินเกมนะฮะเข้าสู่การเลือกตั้งโอกาสจะแพ้มากกว่าชนะชนะก็แบบโหฉิวเฉียด นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับรัฐบาลใดๆก็แล้วแต่บริหารราชการแผ่นดินมาเนี่ยนะฮะส่วนมากก็4ปีเนี่ยคะแนนนิยมมันจะลดลงแต่คราวนี้มัน8ปีแล้วไง นะครับจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันไม่ควรจะเกิดแต่ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นโทษใครไม่ได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของการดำรงคงอยู่ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีมีคนตั้งคำถามกับผมว่าจะแก้ปัญหายังไง นะพลเอกประยุทธ์กำลังออกทะเลไปมหาสมุทรไปเรื่อยๆตั้งคณะรัฐมนตรีก็ตั้งคนใกล้ชิดนะฮะและที่สำคัญก็คือว่ามีการทำตัวเลขออกมาเรื่องของปาร์ตี้ลิสต์ปรากฏว่าคราวนี้หืดขึ้นคอเลยทีเดียว
เราอยู่ใน ตำแหน่งตรงนี้ทำงานให้ดีสานต่อสิ่งต่างเหล่านี้แล้วก็พร้อมจะส่งต่อใครก็ได้ที่เข้ามาทางการเมืองนะจ๊ะ
ค่ะ
ให้ใช้คำว่าทำการเมืองไม่ใช่เล่นการเมืองการเมืองไม่ใช่ของเล่นนะเขาพูดอย่างนี้เขาตีหมดแล้วล่ะ
ท่านนายกจะทำการเมืองต่อใช่ไหมคะ หลังจากนี้
ก็อยู่ในเข้าใจตัดสินใจอยู่ที่นายอยู่นะจ๊ะอย่ากังวลนะ
ค่ะ ต้องรออีกนานไหมคะตัดสินใจเนี้ย
เหรอ
ตัดสินใจต้องรออีกนานไหมคะท่านนายก
ก็อะไรที่จะพูดก็ต้องรอหน่อย
ค่ะจะก่อนปีใหม่ไหมคะ
นะ ใจเย็นนะ
เรื่องของบัตรเลือกตั้ง2ใบสูตร100นะครับสิ่งที่น่าสนใจถ้าพลังประชารัฐนะครับได้ คะแนนเท่าเดิม นะฮะเหมือนครั้งที่ผ่านมาในปี 2562 มีการวิเคราะห์นะครับว่าพลังประชารัฐจะได้สสจำนวน 24 คนหากเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบ นะครับสูตร100นะครับจากคะแนนรวมนะครับ 800,000 กว่านะ 804,000 นะครับขอไปฮะ 8,400,000 พรรคเพื่อไทยก็จะได้สสนะครับอยู่ 22 คนจากคะแนน 7.8 ล้าน นะครับอนาคตใหม่ จะได้คะแนน จะได้สส18 คนนะครับเป็นอันดับ2ขอไปฮะเป็นอันดับ3นะครับอยู่ที่ 6.3 ล้าน พรรคประชาธิปัตย์จะได้ปาร์ตี้ลิสต์อยู่ 3.9 ล้านคน นะฮะ คนรวมคะแนนรวม 3.9 ล้านโดยประมาณเนี่ยนะครับจะได้สสรวม 11 คน นะครับภูมิใจไทย 3.7 ล้านคนลงคะแนนเนี่ยจะได้สสรวม 11 คน เสรีรวมไทยจะได้คะแนนรวม 82 ขอไปฮะ 802,000 คะแนนเนี่ย จะได้สสรวมแค่ 3 คน นะครับพรรคชาติไทยพัฒนา นะครับ จะที่ได้คะแนนมา 708,000 นะครับจะได้สส รวมแค่ 2 คน นะครับพรรคเศรษฐกิจไทยได้คะแนน 4.8 แสนนะจะได้สสรวม 2 คน นะครับพรรค ประชาชาติ ได้คะแนนรวม 4.8 แสนจะได้สสรวม 2 คน พรรคเพื่อชาติได้คะแนนรวม 4.2 แสนจะได้สส1คน พรรค ที่เหลือก็พรรค ประชาชาติไทยคะแนนรวม 4.1 แสนได้ 1 คน พรรคชาติพัฒนาได้คะแนนรวม 2.4 นะครับแสนได้ 1 คนพลังท้องถิ่นไทย 2.1 แสนได้ 1 คน พรรค รักผืนป่าได้คะแนน 1.3 แสน จะได้สสเพียง 1 คนโดย 3 พรรคการเมืองสุดท้ายได้เศษจากการคำนวณทั้งนี้ในการเลือกตั้งปี 62 การคำนวณบัญชีรายชื่อแบบจัดสรรปันส่วนมีพรรคการเมืองที่ได้สสบัญชีรายชื่อ 25 พรรคการเมืองจะเหลือเพียง 14 พรรคการเมืองเท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าเอาสูตรบัตรเลือกตั้ง2ใบนะสูตร100มาคำนวณ นะพรรคเล็กจะหายไปอย่างน้อย10กว่าพรรค นะจะไม่ได้สส พรรคที่จะได้สสมากที่สุดคือพลังประชารัฐไล่ลงมานะครับ ก็เป็นเพื่อไทยอนาคตใหม่ประชาธิปัตย์ภูมิใจไทย นะเสรีรวมไทยก็ได้แค่3คน ที่เหลือก็ได้เฉลี่ยกันไปเฉพาะปฏิริษี นั่นคือสิ่งที่ ปฏิเสธไม่ได้ นะครับนั่นหมายความว่านะฮะถ้าว่าตามสูตรนี้คือบัตรเลือกตั้งใบเดียวก่อนนะใบเดียวเนี่ยถ้าเอาคะแนนมานับเป็นสูตร100เนี่ย ผลจะออกมาประมาณนี้แต่ถ้าเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบ นะฮะเกมไม่เป็นอย่างนี้นะเกมมันจะกลับตาลปัตรไปอีกทางหนึ่ง นะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้ สูตรที่ออกมาเนี่ยที่มาใช้กันเนี่ยนะฮะผ่าน สภามาเนี่ยเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบ นะครับสูตร100เนี่ยใครเป็นคนคิดเนี่ยเสนอโดยใครเสนอโดยรัฐบาลโดยใครเป็นคนนำเสนอเรื่องนี้คือพี่ไพบูลย์ นะฮะเป็นคนเสนอเรื่องนี้ซึ่งพี่ไพบูลย์อยู่พรรคอะไรนะฮะก็อยู่พรรคอะไรนะพระพุทธเจ้าหรือพุทธศาสนาอะไรของเขาเนี่ยนะฮะ ก็ตอนหลังก็ยุบไปรวมกับพลังประชารัฐนะปัจจุบันเป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐรับผิดชอบนะผู้อำนวยการการเลือกตั้ง พลเอกประวิตรก็มอบอย่างนั้น นะครับสถานการณ์อย่างนี้ตอนนี้เป็นยังไง ถามพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ก็ยังบอกว่ายังบอกไม่ได้ว่าจะไปทางไหนก็จะรอดูสถานการณ์ก่อน นะครับ ก็มีการโจมตีวิพากษ์วิจารณ์กันนะว่าคนที่เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยควรจะเป็นแลมโบ้ไม่ใช่ธนากรนะฮะ ก็เป็นที่วิจารณ์กันไปปรากฏว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยจะเข้ารายงานตัวจากพรรคประชาธิปัตย์ปรากฏว่าติดโควิด -19 ก็ถวายสัตย์ไม่ได้ก็ต้องรอไปก่อนสรุปพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่สามารถที่จะตั้ง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้นะต้องรอเพราะว่าติดโควิด -19 เพราะว่าไม่ทำการถวายสัตย์นะก็ยังไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญนะก็ยังไม่สามารถที่จะ เข้าดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้แต่ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองจะเป็นยังไงนะ ก็เท่าที่รู้กันแล้วก็เห็นลุงตู่กำลังออกทะเลไปมหาสมุทร ตั้ง นะ รัฐมนตรีช่วย3คนนะก็ปรากฏว่าก็เป็นคนใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์นะกับกลุ่มปากน้ำนะที่ตั้งขึ้นมาธนากรก็เป็นคนใกล้ชิดธนากรก็โอเคก็มีผลงานแหละต้องยอมรับนะ ก็เป็นนักประชาสัมพันธ์ที่ดีนะสื่อก็ให้ความสนใจ นะฮะอันเนี้ยก็คือธนากรเนี่ยก็ไปดูรับผิดชอบสำนักนายกรัฐมนตรี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ประเด็นที่เราต้องพูดคุยกันวันนี้นะมีคนถามกับผมว่าตกลงมันจะไปได้วะเนี่ยมีทางออกวะเนี่ยยุบสภาตอนนี้ก็แพ้ ถามว่าควรจะยุบสภาไหม ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองกฎหมายลูกผ่านปุ๊บ แน่นอน ฝ่ายทักษิณก็เรียกร้องชลน่านก็เรียกร้องให้มีการยุบสภา นะฮะโจมตีเรื่องการปรับรัฐมนตรี ทำไมเรียกร้องให้มีการยุบสภา เขาต้องการให้ยุบวันที่เท่าไหร่ชลน่านพูดเลยบอกว่ามันจะต้องยุบภายใน24ธันวาคม ทำไมทราบไหมฮะก็ทักษิณบอกแบบนั้นว่าต้องยุบภายใน24ธันวา นะครับซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วว่าเขาก็เดินเกมเนี่ยและเขาจะเร่งให้มีการยุบสภาให้ได้เขาจะกดดันทุกอย่างให้เกิดการยุบสภาเรารู้ได้ไงอ่ะ สภาล่มอีกละ เขาทำสภาล่มให้เห็นว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไปไม่ได้ละ จริงไหมจริง ต้องยอมรับความจริงเลย นะเดินเกมนี้ สิ่งที่เกิดขึ้น นะก็พยายามจะยาวไปจนถึงทุนสีเทาพยายามจะยาวไปยัง SCSS แต่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะก็บอกว่าไม่มีนักการเมือง ใดเข้าไปเกี่ยวข้อง กับเรื่องของทุนสีเทาซึ่งที่ผ่านมาก็มีการกล่าวหาธรรมนัสพรหมเผ่าโดยชูวิทย์ ตอนนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกว่าไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการกระทำความผิดนั่นหมายความว่างานนี้ <laughs> ชูวิทย์เหนื่อยละนะคงมีการฟ้องร้องชูวิทย์เกิดขึ้น อย่างปฏิเสธไม่ได้ นะครับนี่คือสิ่งที่เราจับตามองดูแล้วกันนะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ประการต่อไปนะครับพยายามที่จะไปถึง SCSS นะครับซึ่งตอนนี้ ทุนจีนก็ปรากฏว่าไปเหมานะฮะ โครงการหมู่บ้านของ SCSS นะฮะโรงเรียนธุรกิจนะฮะของทางชินวัตรก็เลยเป็นประเด็นถูกมุ่งเข้าไปนะฮะประกอบกับพลเอกประชาเนี่ย หลานก็กลับกลายเป็น ภรรยาของแกนนำอย่างตู้ห่าวนะครับซึ่งตอนนี้ก็ศาลก็ไม่ให้ทำการประกันตัวนะฮะซึ่งถูกกล่าวหาเกี่ยวข้องกับทุนสีเทาเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด นะซึ่งเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองไหมหุ้นส่วนเห็นไหมผมบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองมีการบีบธรรมนัสให้กับพลังประชารัฐตอนนี้ก็ชัดเจนว่า ธรรมนัสจะกลับพลังประชารัฐและแต่พลเอกประวิตรต้องให้ไปเคลียร์เรื่องของ คดีก่อนเนี่ยตอนนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะก็บอกว่าไม่มีนักการเมืองเข้าไปเกี่ยวข้องโอเคนั่นก็ว่ากันไปแต่ประเด็นก็คือว่า ทางออกมีหรือเปล่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไปได้หรือเปล่า ผมเรียนให้ทราบฮะ พอ ทุกอย่างวางหลักยุทธศาสตร์ทางการเมืองผิด เราจะเห็นได้เลยว่า นักการเมืองมันละส่ำละสาย พรรคเล็กก็เรียกร้องให้มีการยุบสภา สสในสภาตอนนี้กำลังจะแตกไปซ้ายจะแตกไปขวาโดยส่วนใหญ่ทำไมทราบไหมฮะ จะออกจากพรรคพลังประชารัฐไม่ต่างจากพรรคประชาธิปัตย์กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เลย ทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ นักการเมือง คือนักแสวงหาอำนาจ เขาต้องการอำนาจไปอยู่ข้างไหนก็ได้ทำให้เขามีอำนาจ เพราะเขาอะไรเสพติดอำนาจนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นอยู่ฝ่ายซ้ายอยู่ฝ่ายขวา จะเป็นบ้านเล็กจะเป็นบ้านใหญ่จะเป็นตัวคนเดียว มุ่งอย่างเดียวเรื่องของอำนาจเพราะหลักการปกครองทางการเมืองของไทย ใช้หลัก ธุรกิจการเมือง เอาละ ตอนนี้พลเอกประยุทธ์เป็นยังไงบ้างในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองกำลังออกทะเลไปมหาสมุทร ดูยังไง ย้ำอีกครั้งในสภา ดูยังไงการแตกกันเองนะครับของสสที่กำลังเกิดขึ้นนะครับดูยังไง ความเชื่อมั่นของประชาชนที่มองไปในพรรคพลังประชารัฐถึงแม้ว่าพลเอกประยุทธ์จะทำเรื่องการประชุมเอเปกไปได้ด้วยดีแต่ความเชื่อมั่นมันน้อยลงต้องยอมรับความจริงอันนี้ต้องยอมรับความจริงนะอันไหนบอกว่าดีผมก็บอกดีนะไม่ดีก็บอกไม่ดี ไม่อวยไส้แตกและพากัน เจ๊งบงเนี่ยนะต้องยอมรับความจริงยุบสภาวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะยุบสภาวันนี้ปุ๊บบอกว่าจะให้ย้ายภายใน90วันคอยดูสิ่งที่ตามมาก็คือว่าคนจะแตกออกจากพรรคพลังประชารัฐรู้ได้ไง นะก็การประชุมของพรรคพลังประชารัฐล่าสุดนะฮะบรรดาผู้สมัครสสแคนดิเดตผู้สมัครสสมาประชุมเพียงครึ่งเดียว <laughs> ที่เหลือหายแซบกระจัดกระจายไปหมดแล้ว นะ นี่คือปัญหาของพลังประชารัฐอีกส่วนหนึ่งก็จะไปที่พรรคคุณพีรพันธ์บอกจะตามพลเอกประยุทธ์ไปพลเอกประยุทธ์ก็ไปบอกชัดเจนจะไปที่ทางไหนเอาล่ะผมเข้าใจล่ะเกมที่เดินตอนนี้ผมไม่อยากพูดว่าเขาเดินอะไรแต่กำลังกระชับอำนาจเพื่อที่จะสนับสนุนพรรคของคุณพีรพันธ์ให้มีกำลังพยายามเดินเกมพรรคขนาดกลางขึ้นมานะครับแต่คุณพีรพันธ์ก็ยอมรับนะฮะว่าจะมีสสตั้งเป้าว่าไม่เกิน25คนนั่นหมายความว่าพรรคของคุณพีรพันธ์จะ ไม่ได้เป็น แกนนำหลักในการจัดตั้งรัฐบาล พรรคที่จะเป็นแกนนำหลักในการจัดตั้งรัฐบาลจะกลับกลายเป็นพรรคพลังประชารัฐ ถ้าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลหรือไม่มีการจัดตั้งรัฐบาล เกมตอนนี้ ถ้าดูผิวเผินก็ดูแบบนั้น แต่ในเชิงงานสังเคราะห์พรรคการเมืองเล็กๆกำลังแห่มารวมกันเพราะสูตรที่ออกมาแค่สูตร100ไม่รวมบัตรเลือกตั้ง2ใบนะ ก็อย่างที่เห็นหายไปเป็น10พรรคเลยนั่นหมายความว่าไอ้พรรคการเมืองที่ไม่มีสสแม้แต่คนเดียวเนี่ย นะวิธีการจะอยู่ตอนนี้ได้ก็คือต้องรวมพรรคให้มากที่สุดนะครับให้มีกำลังมากที่สุดพรรคคุณพีรพันธ์จึงมีการรวมผู้สมัครสสไม่ว่าแพ้ไม่ว่าจะชนะมารวมอยู่ที่พรรคของตัวเองมากที่สุดเพื่อหวังให้ได้เลยปาร์ตี้ลิสต์เป็นสำคัญ นะครับและต้องเป็นพรรคขนาดกลาง มีกำลังเพียงพอนะครับแล้วก็หวังว่าจะมีเสียงข้างมากและก็จะได้เป็นรัฐบาลโดยแน่นอนฮะเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองก็ต้องดันพรรคพลังประชารัฐเป็นหลักเพราะพลังประชารัฐมีสาขาไว้แล้วทั่วประเทศ พรรคของคุณพีรพันธ์กำลังเริ่มต้นนะฮะเวลาเหลือกี่เดือน 3-4 เดือนไม่ทันแล้วไปตั้งพรรคทั่วประเทศไม่ต้องถาม นะครับ ตอนนี้ต้องทำยังไงอ่ะ ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะยังไงก็แล้วแต่ ถ้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถแก้ไขปัญหาท้องถิ่นได้ ปัจจุบันท้องถิ่นไปไหนท้องถิ่นไปอยู่นู่นฮะ ก้าวไกลไปออกกฎหมายใหม่นะจะให้ท้องถิ่นสร้างฝันให้ท้องถิ่นเนี่ยมีเขาบอกว่ามีเอกราชในการบริหาร นะ ทำเหมือนสหรัฐยกเลิกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทำเหมือนสหรัฐอเมริกาสร้างฝันโอ้ยมันจะดีอย่างนั้นอย่างเงี้ยคุณน้ำมันอย่างนั้นนะน้ำคุณเห็นไหมเนี่ยเพราะงบประมาณไม่มาก งบประมาณมี แต่ปรากฏว่าไงทราบไหมฮะมันเป็นปัญหาของผู้บริหารท้องถิ่นหุ้นส่วนทราบไหมฮะ95%ที่ศาลอาญาทุจริตพิจารณาตัดสิน นะฮะ เรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันมาจากองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะ20% 7,000 กว่าแห่ง 20% เนี่ยทุจริตติดคุกกันเป็นแถว นะเป็นว่าเล่นเลยนะ ถูกปลดออกไล่ออกดวนส่วนใหญ่ติดคุกยึดทรัพย์อายัดทรัพย์ องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ย หลังจากที่พลเอกเปรมติณสูลานนท์ขอให้มีการตั้งศาลอาญาทุจริตไปทั่วประเทศทุกภูมิภาค ก็มีคำพิพากษาออกมาเรื่อยๆสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นแล้วพลเอกประยุทธ์จะชนะยังไงผมก็ยืนยันฟันธง เมื่อไหร่ก็ตาม รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถแก้ไขปัญหาท้องถิ่นได้ แล้วยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งทันทีถึงแม้จะมีการตัดเสบียง ของฝ่ายตรงข้าม ผมรู้กำลังทำอะไรอยู่ ผลออกมาจะเป็น negative sum game จะใช้วิธีเดิมๆแบบเดิมเหมือนเดิม เหมือนปี 2562 หรือปี 2557 ไม่ได้แล้ว นะครับ เพราะอะไรความผิดพลาดปี 49 มาเลือกตั้งปี 50 เพราะ ไม่มีองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นอยู่ในมือ และวันนี้ คนที่มีศักยภาพเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นจะต้องเป็นกระทรวงมหาดไทย แต่พลเอกอนุพงศ์ บักหมดไฟแล้ว ตอนนี้ตั้งคนของพรรคประชาธิปัตย์เข้าไป ก็ลำบากอะตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ลำบาก เอาละทางออกจะไปทางไหน ต้องไปแก้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นผมก็ยืนยันฟันธง ถ้าไม่เอาชัชวาล คงอุดมเข้ามานะในรูปแบบใดก็แล้วแต่นะ เพื่อมาดูแลท้องถิ่นคุณไปไม่รอดละตอนนี้คุณไม่ไว้ใจธรรมนัสแล้วตอนนี้ เดินเกมผิดตั้งแต่ต้นเครดิตธรรมนัสมันได้ดาวลงดาวลงดาวลงเรื่อยๆผิดไม่ผิดไม่รู้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเครดิตมันเสีย ความน่าเชื่อถือมันลด ตอนนี้ก็เหลือเพียง ชัชวาลที่จะเล่นด้วยวิธีไหนตั้งเป็นตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ก็แล้วแต่เนี่ย เป็นทางออกสุดท้ายแล้ว ถ้ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ไม่ทำ ก็ช่วยไม่ได้อะ คนที่แพ้ คือตัวเขาเองนะฮะชนะศึกจะแพ้สงคราม ถามว่าผมอยากให้แพ้หรือไม่ใช่ผมไม่อยากให้แพ้ผมอยากให้ชนะ แต่ทำไงได้ ตอนนี้ลุงไปเที่ยวทะเลกำลังไปมหาสมุทรไปเรื่อยๆดิ่งไปดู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  ถามอนาคตจะเป็นยังไงจะไปรวมพรรคไหนจะไปรวมไม่รวมจะไปยังไงยังไม่รู้ จะดูตามสถานการณ์ นะครับและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ผมเรียนให้ทราบนะฮะ ภาพลักษณ์ภายนอกประชาชนมองเป็น negative sum X sum game แตกกันเองขัดแย้งกันเองพลังประชารัฐแตกกันเองข่าวทุกวันพลังประชารัฐแตกมาอยู่พรรคของคุณพีรพันธ์พรรคของคุณพีรพันธ์ก็ยังไม่ชัดเจนเพราะยังไม่มีสสสักคน จะยุบสภาทันทีนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าท้องถิ่นก็ไม่ได้ทำ นะรัฐมนตรีใหม่กำลังเข้าไปยังไม่ได้แบ่งภาระหน้าที่กัน นะทางออก หุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูหนึ่งเรื่องของท้องถิ่น นะครับ สองสิ่งที่ต้องพิจารณาและก็เป็นส่วนที่สำคัญ นะครับคือเรื่องของการตัดเสบียงนะคดีค้างเก่าเยอะแยะเลยจำนำข้าวเอ้ยคดีเยอะแยะ กองตะไทยอยู่ที่ปปช.กองตะไทยอยู่ที่ศาล นะครับก็ลองพิจารณาดูถ้าพิจารณาชัดเจนแล้วนะครับค่อยมาเดิน นะครับถ้าไม่ชัดเจนไม่แม่นยำเดินเกมนะฮะเข้าสู่การเลือกตั้งโอกาสจะแพ้มากกว่าชนะชนะก็แบบโหฉิวเฉียด นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับรัฐบาลใดๆก็แล้วแต่บริหารราชการแผ่นดินมาเนี่ยนะหย่อนส่วนมากก็4ปีเนี่ยคะแนนนิยมมันจะลดลงแต่คราวนี้มัน8ปีแล้วไง นะครับจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันไม่ควรจะเกิดแต่ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นโทษใครไม่ได้ ก็ต้องโทษผู้บริหารประเทศนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน